สวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะป้าจอยเกษตร ห้า G มากคือเก่าค่ะพี่น้องคะในคลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาดูผลงานของทุเรียนค่ะพี่น้องทุเรียนที่เฮาปลูกเมื่ออ่าประมาณยี่สิบวันที่ผ่านมาแล้วนะคะ ผู้ใดที่รับชมผลงานของเฮาจะรู้ดี พื้นที่ตัวนี้อยู่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะพี่น้องตัวนี้เห็นสวนตัวนั้นเพิ่นเอ่อเพิ่นสำเร็จค่ะดูตรงนู้นค่ะพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะทุเรียนต้นนั้นได้ประมาณห้าปีแล้วสำเร็จมากๆเลยลูกใหญ่แล้วก็ดกพร้อมเดี๋ยวสักพักจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะตอนนี้เฮามาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนเริ่มต้นยังไงดีก่อนนะพี่น้องการปลูกทุเรียนเฮาจะเริ่มต้นโดยการคูนดินขึ้นมาแบบนี้นะพี่น้องคูนดินขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เอาเอาต้นทุเรียนลงไปใส่ตัวนี้เฮาเฮาบ่ได้รดสปริงเกอร์เลยเพราะว่าเฮาบ่ทันได้กล้าซื้อท่อ พี วี ซี มาใส่เพราะว่าตอนนี้เขตอำเภอน้ำยืนก็รู้ๆกันดีเนาะก็มีคือมีการเอ่อปะทะชายแดนกัมพูชาแล้วก็ไทยเฮาเนาะก็เลยบ่ทันได้กล้าซื้อท่อ พี วี ซี มามาเดินแต่มื้อนี้เฮาได้ซื้อมาแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเรื่องเรื่องของชายแดนก็เงียบสงบไปแล้วก็จะเริ่มต้นทำงานทำการแล้วบัดทีนี้นี่กำลังออกดอกเลยเอ้ยขออภัยค่ะกำลังออกยอดค่ะพี่น้องคะนี่ก็ได้ใส่ปุ๋ยไปครั้งหนึ่งแล้วปุ๋ยของเพิ่นจะเป็นปุ๋ยสูตรหกสามสามนะพี่น้องเป็นปุ๋ยครั้งแรกที่เราใส่เนาะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนอะพี่น้องแล้วก็สลับกันกับปุ๋ยเคมีตอนนี้เราจะใส่ปุ๋ยสูตรเอ่ออินทรีย์เคมีไปก่อนสูตรหกสามสามนะพี่น้องซื้อเพิ่นมาก็ใส่ก็ใส่บ่หลายค่ะพี่น้องสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะใส่สองข้างตอนใส่บ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งก็เลยมื้อนั้นฝนตกก็เลยมาใส่แล้วที่นี่การรดน้ำของเฮาเฮาบ่ได้ต่อ พี วี ซี เฮารดน้ำด้วยสายยางค่ะพี่น้องรดน้ำด้วยสายยางก่อนเพราะว่าช่วงนั้นน่ะเฮาฉุกละหุกกับการเอ่อมีมีเรื่องเกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชาเนาะก็เลยก็เลยหยุดไปก่อนเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแปลงโน้นค่ะแปลงโน้นที่เขาทำสำเร็จทุเรียนได้ห้าปีต้นนั้นดกแล้วก็ลูกใหญ่แห้งมันก็เลยเป็นแรงบันดาลให้ให้ป้าจอยได้ปลูกกันนะคะผู้ใดที่รับชมผลงานของเฮาก็จะรู้ดีตั้งแต่ อี พี หนึ่งไปจนถึง อี พี นี้แหละ อี พี นี้เป็น อี พี ที่พาพี่น้องของเฮามาชมผลงานที่เฮาปลูกไปอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพายางไปเบิ่งสวนตรงนั้นนะพี่น้องคะเพราะว่าต้นนั้นปลูกก่อนปลูกมาแล้วห้าปีแล้วเป็นเป็นเป็นสวนทุเรียนดินภูเขาไฟเดี๋ยวตัดภาพไปสวนก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะพาเดินไปเพราะว่าถ้าเกิดเฮาถือกล่องไปเนี่ยมันจะทรายจะทำให้พี่น้องของเฮาเวียนหัวอ่ะโอเคค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวเฮาไปเจอกันอยู่ตรงนู้นเนาะ เราจะปลูกเอ่อพริกปลูก ถั่วลิสงสลับกันไป พี่น้องอาจจะรู้ดี ตรงนี้ก็ได้มาใส่ต้นทุเรียน ใจห่อน ถั่วลิสงบ่ทันได้ถอนเลยก็เลยขุดหลุมปลูกทุเรียนก่อนเพื่อที่จะให้มันใหญ่ทันกันเนาะพี่น้อง ทุลักทุเล นั่นแนมเห็นอยู่นั่นค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันเนาะ นี่ค่ะพี่น้องคะเป็นทุเรียนดินภูเขาไฟ เป็นดินหินนะพี่น้อง ผู้ใดบอกว่าดินหินปลูกทุเรียนบ่งามบ่เป็นหน่วยบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องคะทุเรียน ปลูกดินหินจะดีอยู่ค่ะ บางคนเพิ่นก็ ปลูกในดินแดง เป็นหน่วยเลยเด้พี่น้องพุ่นต้นพุ่นก็เป็นหน่วยละ แต่ทุเรียนของเฮา ต้นนี้เป็นปีแรกเลยอ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆกันนะคะ เป็นปีแรกที่ที่เฮาเอา หน่วยไว้นะคะ แล้วก็ต้น เอาไว้สักประมาณ สองสี่หกแปดแปดลูกด้วยกันค่ะพี่น้องนี่ เพราะว่าทุเรียนต้น เอ่อต้นที่เฮาเอาหน่วยแรกเนี่ยเฮาบ่ต้องเก็บไว้หลาย ถ้าเก็บไว้หลายนี่หน่วยหน่วยมันจะบ่ใหญ่นะพี่น้องหน่วยนี้สักประมาณ ห้ากิโล นี่ ทุเรียนห้าปีนะคะพี่น้องคะ ทุเรียนห้าปี เป็นดินหินบ่คิดว่าจะสำเร็จแบบนี้ ที่นี่นี่ล่ะเป็นแรงบันดาลให้ให้ป้าจอยได้ปลูกเพิ่มอีกอยู่สี่สิบต้นด้วยกัน นั่นแหละพี่น้องของเฮารับชมผลงานจากทางช่องของเฮาเดี๋ยวจะลงคลิปให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้ไปเรื่อยๆในการปลูกทุเรียนผู้ใดสนใจปลูกทุเรียนช่วงนี้ยังยังปลูกได้นะพี่น้องคะช่วงนี้ยัง ต้นปีอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นนั้นอีกนะ การปลูกทุเรียนได้พี่น้องคะให้ห่างสักประมาณแปดเมตรนะคะ จากแถวโน้นมาแถวนี้แปดเมตรแล้วก็อันนี้คือความกว้างนะคะความที่ จะอยู่ที่แปดเมตรคือกัน บางคนก็เจ็ดเมตรนะคะ แปดเมตรเก้าเมตรกันแล้วแต่ผู้สิปลูกกันถ้าเกิดว่า ปลูก ห้าเมตรหกเมตรเนี่ยมันจะทีเกินไปแล้วก็แขนงมันจะแตกพุ่มบ่บ่สะดวกปานใดเนาะพี่น้องและอีกอย่างบางคนเพิ่นก็จะนิยมปลูก สองต้นด้วยกัน บอกตามตรงเลยพี่น้องคะถ้าปลูกสองต้นเนี่ย บ่ดีคือต้นเดียวเด้ เพราะว่าช่วงช่วงกลางของแต่ละต้นมันจะบ่แตกแขนงเลยถ้าเกิดเฮาปลูกต้นเดียวอ่ะเดี๋ยว ให้พี่น้องเฮาเบิ่งคักๆถ้าเกิดเฮาปลูกต้นเดียวนี่กิ่งข้างซ้ายแล้วก็กิ่งข้างขวาเขาจะแตกออกไปหมดเลยเขาจะแตกออกไปแบบ แบบทรงพุ่มที่ใหญ่ แล้วก็ทำให้เฮา ได้รับผลผลิตที่ดี นี่พี่น้อง ทุเรียนห้าปีนะคะ ทุเรียนดินหิน ดินภูเขาไฟอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง นี่ ปีแรกกะบ่ค่อยเป็นทุกต้นนะพี่น้อง บางต้นกะเป็นหน่วย บางต้นกะบ่เป็นหน่วย แต่ว่าก็ส่วนมากก็จะเป็นหน่วยนะพี่น้อง แต่ว่าแต่ละต้นจะจะดูแลแบบคือกัน แต่ว่าความเจริญเติบโตของเพิ่นจะบ่คือกันนะคะ แต่ก่อนนั้นป้าจอยย้านย้านว่าปลูกทุเรียน แล้วดูแลบ่เป็น จักสิใส่ปุ๋ยสูตรใด จักสิฉีดยาสูตรใดว่าซั่น เฮาเฮ็ดบ่เป็น แต่ว่าพี่น้องบ่ต้องย้านเด้อป้าจอยเสียเวลาอยู่เจ็ดแปดปีด้วยกัน หมู่เขาปลูกจนได้กินดอกได้กินหน่วย เจ้าของยังบ่ทันได้ปลูก แค่ปลูกต้นเดียวก็สำเร็จอยู่เด้พี่น้อง เคยลงคลิปคลิปแรกที่ป้าจอยปลูกนะ มันเป็นคลิปของต้นทุเรียนที่ป้าจอยทดลองปลูกต้นเดียว เป็นถึงหนึ่งร้อยหน่วยเลย แต่ว่าเฮาก็เด็ดออก ตัดออกให้เหลืออยู่ประมาณยี่สิบหน่วยนี่แหละ เดี๋ยวสักมื้อจะพาพี่น้องไปเบิ่งผลงานนะคะ แต่แปลงเนี่ยเป็นแปลงที่ปลูกมาแล้วห้าปีนะคะ นี่ มันจะแตกกิ่งก้านสาขาแบบนี้เลย ปลูกต้นเดียวนะพี่น้อง นี่แหละบ่ได้ดูแลมากมายนะคะ ผู้ใดที่ว่าดูแลซื้อยาเบิดโอ้ยปลูกปลูกทุเรียนสิบต้นเศร้าต้นซื้อยาเบิดเป็นหมื่นว่าซั่นต้นนี้บ่ค่อยได้ดูแลนะพี่น้อง ขอเพียงแค่ว่า เปิดน้ำให้พอ เปิดน้ำให้ถึง ใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่มากมายนะคะ นี่ค่ะ นี่แหละทุเรียนภาคอีสานของเฮาบ่ว่าจะเป็นภาคใดใดก็ปลูกได้คือกัน แต่ก่อนบ่คิดว่าจะปลูกได้ มีทั้งเงาะนะพี่น้อง เงาะก็มีคือกัน แต่บ่ได้ถ่ายคลิปเงาะให้เบิ่งมื้อเช้านี้ก็เก็บไปส่งเพิ่นแล้ว ประมาณยี่สิบถุง ถุงละสิบกิโล ก็ได้อยู่ประมาณร้อยเออได้อยู่ประมาณสองร้อยกิโลนะสำหรับเงาะนะคะ มีทั้งเงาะมีทั้งทุเรียนแต่ก่อนเนี่ยเป็นเอ่อพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีระยองตราดเนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นปลูกทุเรียนกับเงาะตอนนี้มาถึงภาคอีสานของเฮาแล้ว ได้สำเร็จมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะทุเรียนห้าปีนะคะ ตอนนี้ภาพบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นช่วงสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะคะ พื้นที่ตัวนี้ พื้นที่ตัวนี้ประมาณสามไร่ปลูกเงาะไปหนึ่งไร่ ปลูกทุเรียนไปสองไร่สองไร่นี่ก็จะประมาณแปดสิบต้นนะพี่น้องแปดสิบต้นอ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งเนาะแต่บางต้นเพิ่นก็บ่ทันเป็นนะพี่น้อง อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้ก็ยังบ่ทันเป็นเด้อจ้ะเฮาก็ดูแลคือกันอยู่ฉีดยาคือกันแต่ว่าบ่ทันเป็นหน่วย ก็บ่รู้คือกันว่ามันเป็นนำหยัง อาจจะเป็นความอุดมสมบูรณ์บ่คือกันเนาะพี่น้อง นี่ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ก็หน่วยใหญ่คือกันนะพี่น้อง ต้นทรงพุ่มทรงพุ่มก็บ่ใหญ่ปานใด นี่ แปลงตัวนี้ว่าจะปลูกต่อกันไปอีกนะพี่น้องคะ เดี๋ยวจะมา เดี๋ยวจะมาถ่ายทอดให้พี่น้องของเราได้รับรู้กันนี่ ติดดินเลยนะคะ ครั้งแรกของปีเด้อพี่น้องคะ เพิ่งเป็นค่ะพี่น้องนี่ ต้นนี้เป็นแค่สองหน่วยเอง คือเฮาจงไว้บ่หลาย ถ้าจงไว้หลายนี่หน่วยมันจะบ่ใหญ่นะพี่น้อง ผู้ใหญ่เลยค่ะ ต้นนี้ได้สักประมาณหกกิโลนะคะ เนี่ย บ่ทันได้แก่นะพี่น้อง ก็ได้เอาเชือก เอาเชือก เอ่อ เกี่ยวไว้แบบนี้ ย้านว่าเพิ่นหนักหน่วย ย้านว่าเพิ่นหักลง ในขณะที่บางครั้งก็อาจจะเป็นฝนตกลมพัดจังซี้เนาะ เอาโอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G ให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกทุเรียน พี่น้องผู้ใดสนใจก็ปลูกโลดเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เบี้ยทุเรียนก็แค่ต้นละหนึ่งร้อยบาทแค่นั้นเองนะคะ บ่ได้ขายต้นทุเรียนหรอกค่ะพี่น้องคะ ป้าจอยก็ซื้อเพิ่นมาคือกัน นี่ ถ้าเบิ่งแปลงนี้เด้อบัดนี้ แปลงนี้ได้ซื้อเบี้ยมันมาแล้ว ได้ซื้อต้นกล้ามันมาแล้ว แต่ว่าบ่ บ่ทันได้พร้อมปลูกนะคะพี่น้องคะ อ่ะ โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G ขอลาพี่และน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ